ใช่
อย่างแชมป์ตอนนี้คือทำอะไรเอ่ย
ครับ ตอนนี้ก็มีแบบว่ารับปรึกษาด้านการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ตัวเลขอะไรแบบนี้ครับ
อ่า
เออตัวเลขตัวเลขตัวเลข
มันที่มาที่ไปอะไรยังไงเนี่ยศาสตร์เนี้ยมาจากไหน
คือจริงๆแล้วผมอ่ะ สนใจมาแบบเป็นสิบปีแล้วครับ
อ่า
คือผมเป็นสายมูอยู่แล้ว
หมู
เป็นสายมูอยู่แล้วคือตั้งแต่ตอนทำวงตอนแรกๆที่เปลี่ยนเบอร์กันอ่ะ
โอเค
อ่า
ตั้งแต่สิบปีที่แล้วเลยผมเปลี่ยนเบอร์อ่าใช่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 
เออ ไอเบอร์มงคลเบอร์อะไรอย่างเงี้ยนะอ่าโอเคโอเค
อ่า
ก็ศึกษามาแล้วแบบเอ้ยทำไมเบอร์เบอร์เก่าเราแบบเปลี่ยนมาแล้วมันก็เหมือนดีเลยอะไรเงี้ยตอนแรกก็ไม่เชื่ออะไรเงี้ยแล้วก็
เออเออ
อ่า
เริ่มศึกษาลึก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 ขึ้นไปแบบเฮ้ยอ๋อมันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ย
อืม
เราก็เริ่มแบบเริ่มเปลี่ยนเบอร์ให้ตัวเองเปลี่ยนเบอร์ให้คนที่บ้านให้คนครอบครัวคนใกล้ตัว
ครับ อืมอืมอืม
อ่าฮะ
แล้วแล้วให้หลังประมาณแบบไม่กี่เดือนเขาก็บอกว่าเฮ้ยอยู่ดีก็ดีขึ้น
อ่า
อ่า
ก็เลยแบบว่าเขาก็บอกว่าเอ้ยแชมป์ รับปรึกษาไหมแบบเขาก็มีเพื่อนที่แบบบอกต่อต่อต่อมาก็แบบเฮ้ยเราเริ่มทำ
อ่า
อืมอืมอืม
เลยดีกว่าแล้วก็แบบมีไหว้คงไหว้ครูแบบทำไปกินจากลักษณะเลยจริงจังเลย
ครับ ครับ
อืม
ใช่ครับ
ศึกษาเลยจริงจัง
หลัก
ใช่ครับ
เลย
หลักของตัวเลขศาสตร์ของตัวเลขอ่าอ๋อเยี่ยมเลยครับก็นี่
ใช่ ใช่ครับใช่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 
เออ
เราก็จะเห็นพี่แชมป์ทำอยู่ใน TikTok ด้วยใน
ครับ
ไอ จี ด้วยอ่าอ่า
ใช่ครับใช่
อ๋อ
อย่างนี้ใครที่อยากจะปรึกษาเรื่องนี้ก็ inbox โดยตรงหรือว่า ดี เอ็ม ไปหาได้เลย
ที่ไหนครับที่ไหนครับ
ได้ครับ ก็ Instagram ส่วนตัวก็ได้ครับหรือว่า TikTok ก็ได้
อ๋
ว้า
ก็ shampoo
อ
ว
underscore sdf ก็ได้แต่ว่าจะมีเบอร์ขึ้นอยู่ตรงนั้น
ว้าว
อ่
อ่า
นะครับเนี่ยจะมี
า
นี่นี่นี่ไปติดตามติดตามได้นะครับใน
เบอร์อยู่
Champo underscore เอส ดี เอฟ
ใช่ครับ
โอเค
แต่จริงๆแล้วไม่ได้รับแบบดูทั่วไปส่วนใหญ่จะแบบเป็นปากต่อปากมากกว่า
อือ คร
อ๋อ
เพราะจริงๆแล้วผมอ่ะ
ับ
อ่าขั้นต่ำการวางเบอร์ต่อหนึ่งเบอร์ก็ประมาณหมื่นห้า
ครับ
ครับ
รวมเบอร์รวมการแบบดูดูแก้เบอร์เก่าวางเบอร์ใหม่แล้วก็อ่าดูเลิกโทรออกครั้งแรกให้ด้วย
อือหือ
อ๋อฮะ
อ๋อเลิกโทรออกครั้งแรกเนี่ยนะครับสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ใช่ครับ เลิกโทรออกครั้งแรกด้วยใช่ครับ ใช่ ดูครบถ้วนเลย
เออ
อืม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 
ใช่ครับ
สำหรับแชมป์แชมป์ว่าศาสตร์เรื่องนี้มันเรื่องจริงเลยใช่ไหม
เรื่องจริงครับผมเชื่อมากเลยจริงๆ
อืม
ใครนะครับ
เนี่ยผมเปลี่ยนให้ทุกคนในวงเลยเนี่ย
เออ
ใครนะใครใครที่สนใจนะ
ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นพี่ดี
โทรมามีเบมีมีงานโทรเข้ามาตลอดครับพี่
อ๋อ
งานดนตรีเหรอ
สแตนเลสอย่างเดียวเลย ใช่ร้านสแตนเลสไหมครับ ผมจะเปลี่ยนอาชีพแล้วพี่
เลิกกูเลิกรายการ
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆอ่าไทยเนี่ยชัดเจน
ดีดีพี่งานงานมีเยอะขึ้นแล้ว
ดี
เยอะ
จริงวะเนี่ย
ก็ ใช่
โอ
เป็นแบ้บเหมือนแบบผมเป็นคนคุยงานซะส่วนใหญ่ อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
คือเขามีวงกลางคืนด้วยไง
อ๋อ
ก็คืองานกลางคืนเขาก็เยอะ
แล้วก็
ครับ
ใช่เยอะ
มาก
ดีลงาน
ขึ้น
อีเวนต์อะไรเงี้ยเยอะ
เองด้วยอืม
อ๋อฮะอ๋อฮะโหดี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 
สุดยอดเลยครับ
ก็หลายคนนะผมเปลี่ยนให้หลายคนแบบว่าในวงการก็จะมีแบบพี่รีซอร์
ครับ
ศิริเทพวิโนไทยครับ แล้วก็มีอ่าลำเพลินวงศกรเขาเปลี่ยนให้
ครับ
เออ
อ่าเยอะครับแล้วก็แบบนักธุรกิจ ระดับแบบ อ่า
เจ้าสัว
พันล้าน
อ๋อ
ประมาณนี้ก็ก็เปลี่ยนผมเปลี่ยน
อ่านี่ไงนี่ไงครับเบอร์ วี ไอ พี เก้าเก้านี่ไง
เอ
อ่า
อ
อ๋
ฝากด้วยครับฝากด้วยครับ
ใช่ครับ
ออันนี้คือคือเบอร์คืออะไรเอ่ยเบอร์
เป็นชื่อร้านครับ
ชื่อ
อ๋อ
ชื่อร้าน
ร้านอืม
โอเคชื่อร้านของน้องแชมป์นะครับ
วี พี เก้าเก้า ใช่ครับ
เบอร์วี
เบอร์วี
ไอพีเก้าสิบเก้า
ไอพีเก้าสิบเก้าโอเค
ใช่ครับ
เอออือฮึ
ติดตามกันได้นะครับหนึ่งวันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจที่แชมป์ทำแล้วก็ทำ
น่าสนใจน่าสนใจ
อืมอืม
ของแชมป์แล้วของคนอื่นล่ะครับ
มีไหม
อ่าผมก็อ่าทำสตูที่บ้านด้วยสตูดิโอที่บ้านแล้วก็มีไปทำอ่า
อ๋อ
sound engineer กลางคืนด้วยเช่นกัน
อ๋อทำให้กับวงอะไรบ้างตอนนี้
ไม่เป็นร้านอาหาร
ทำร้าน
เป็นร้านเลยพี่
ทำร้านทั่วไป
อ๋อ
เป็นซาว
ใช่
ร้านอ๋อซาวร้านเลย
ร้านเลยอ่าโอเคโอเค
มีอะไรเรียกใช้ได้นะครับสมชายนะครับสมชาย
อืม มีอะไรใช้ได้ โอ้
ไม่สตูบ้านเขาใช้ได้อัดนู่นนี่นั่น
พี่เอครับ ครับ อัด
อ๋อ
เพราะผมโยนงานให้ตลอด
โฆษณา อ่าอัดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ฝากเลยฝากสตูชื่อ
ได้ใช่ไหม
อ่าฝาก
สตูอะไรครับ
Earth Walk Studio ด้วยครับผมอยู่แถวบางแคนะครับใครใกล้ๆก็ไปใช้บริการกันได้
Earth Walk นะครับ
เอิร์ธวอล์กสตูดิโอ
Earth ที่แปลว่าโลกอะนะอ่า
ใช่ ครับ
เดี๋ยว พี่ป้อมจะขึ้นภาพและลิงก์ให้อ่าหลังจากจบไลฟ์ไปแล้วนะครับอืม
Earth Walk ใช่ครับ Earth Walk Studio แถวบางแค
อ่า ของพี่แชมป์ถอดกีตาร์
แถวบางแคครับ
เอิร์ธวอล์กพี่ไทยอ่ะ
ก็เล่น
ฝากลูกฝากเมียผมด้วยนะครับยังใจเย็น
เอาก็ก็เล่นกลางคืนอยู่อะครับ
เล่นคืนอยู่นะครับฝากไปให้กำลังใจตามร้านได้อ่าอ่า
ครับก็ยังเล่นอยู่ ใช่ครับแล้วก็หลักๆก็เลี้ยงลูก
อืม
อ่าโอเคฝากให้กำลังใจด้วยครับอืม
ครับ อ่า เล่นอยู่ร้านไหนครับตอนนี้
แถวเอกมัยเกษตร
ชื่อ
ชื่อร้านที่เดิมเอกมัยก็เล่นนะครับ
อ่า
ชื่อวงอะไรครับ
ชื่อวง Uppercut ครับ
อัปเปอร์คัต
อ่าติดตามกันได้เลยนะครับผมอืมอืมอืม
อ่า ครับ พี่เบียร์ครับ
ครับ
หมดแล้วพี่กีตงกีตาร์ไงอ่าเรียบร้อยไปแล้วไง
อ๋อโอเคโอเค
เฮ้ยทำร้านกาแฟจะเปิดร้านกาแฟ
แล้วกาแฟ
เดี๋ยวจะมีคาเฟ่ครับที่เขาค้อครับ
อ๋อ
เขาขออ๋อ
ครับ
ครับผม
แล้วก็มีที่พัก ธุรกิจของที่บ้านชื่อว่าลินสิริครับ
ลินซิลินะครับใครไปเที่ยวเพชร
ครับ
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์เพชรบูรณ์เขาค้อ
เพชรบูรณ์เป็นที่พักกับ เป็นที่พักแล้วก็ร้านกาแฟมินิมอลประมาณสี่ตารางเมตร
สี่
เอาไว้ใส่ของฉี่ไง
เล็กไป
สีตา
มินิมอลมินิมอล
เอาอีที่มา
มินมินิมอลฮะ
แสดงว่าชอบกาแฟชอบบรรยากาศอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
เออ
ใช่ครับ
สี่ตารางเมตรโอเค
ไปชิมกันนะครับผม
แล้วกูจะไปคนแรกเลยสี่ตารางเมตรเนี่ย
สีตารางไหม
กาแฟขายวันละแก้ว
ปลาแก้วเพราะว่า
ใช่ครับ เป็นเป็นดีที่น้อย รับมาน้อยรับมาน้อย
มินิมอลไง
มินิมอลตามสไตล์ต้องจอง
ต้อง
ครับ
ล่วงหน้าสี่ปี
ต้องจองต้องจองล่วงหน้า
เลิกคุณเลิก ปิดแคปปิดปิด